ปัญหาในการเปลี่ยนสไตล์ของ Text นะครับ ถ้าเราดูในแปลนโครงสร้างชั้น 2 สไตล์ตัวนี้จะเป็นไทยสารบัญ สไตล์ตัวนี้ไม่ใช่ไทยสารบัญนะครับ ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนให้เป็นไทยสารบัญหรืออยากจะเปลี่ยนให้เป็นสไตล์ที่เราต้องการนะครับ เราสามารถอันดับแรกนะครับ ให้เรากดไปที่ Annotate ตรงนี้นะครับ แล้วกดที่ช่องสไตล์นะครับ จากนั้นเราก็เปลี่ยนสไตล์ได้ลองดูนะครับ ผมจะคลิกที่สไตล์ที่ต้องการจะเปลี่ยน โปรแกรมจะบอกว่าสไตล์ที่ใช้ในปัจจุบันจะเป็น S-Text ผมคลิกตรงช่องนี้แล้วผมเปลี่ยนมาเป็นไทยสารบัญนะครับ เปลี่ยนมาเป็นไทยสารบัญนะครับ แล้วกด Escape ออกไป สไตล์ก็จะเป็นสไตล์ที่เราต้องการ ในขณะเดียวกันยังรวมถึงปัญหาสระไม่ตรงกับพยัญชนะ หรือมีช่องว่างช่องไฟในการเขียนสไตล์ไม่เหมือนกันนะครับ น้องๆลองคลิกเข้าไปที่สไตล์หรือตัวหนังสือที่ต้องการจะเปลี่ยน และจากนั้นก็เลือกเป็นไทยสารบัญ PSK นะครับ ลองดูนะครับ